สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยchannel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอดในช่วงเที่ยงของมื้อวันที่ 20 เดือนกันยายนปีพุทธศักราช 2567 นะคะมื้อนี้แอดพาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนมาติดตาม รับชมรับฟังแนวทางนะคะลาวพัฒนานะคะพี่น้องคะแนวทางจากอาจารย์เคยทำได้นะคะ มื้อวันพุธที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์เล่าเขาตัวกลับค่ะ เขามาเป็น89นะคะพ่อแม่พี่น้องคะ เอามื้อนี้แอดก็ติดตามให้นะคะสำหรับแนวทางลาวพัฒนาจากอาจารย์เคยทำได้ค่ะ แนวทางของอาจารย์มื้อนี้นะคะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตาม รับชมรับฟังคลิปนี้ พร้อมๆกันค่ะ อาจารย์คะสวัสดีนะคะ
เลขตัวเก่าก็ขึ้นมาอีกแล้วเด้อบาดนี้เด้อ
ค่ะอาจารย์
เบิ่งแล้วรวย
ค่ะ
เลขตัวเก่า
ค่ะอาจารย์
676
676โอ้ตัวนั้นตัวนี้ ตัวที่อาจารย์มั่นใจตัวนี้
767ครับ
ค่ะ
งวดนี้ก็มั่นใจ
ค่ะ
67
มี676แล้วก็67นะคะอาจารย์
767ครับสามตัว
เดี๋ยว
มันมีสองสุดครับ
767แล้วก็676บอกอาจารย์
ครับกลับไปเลยครับ
อ๋อค่ะอาจารย์
67
67ค่ะ
76
76ค่ะ
57
57ค่ะ
06
06ค่ะ
16
16ค่ะ
109
09ค่ะ
78
78ค่ะ
26ครับ
26ค่ะ
วงที่676
676ค่ะ
67
67ค่ะ
76
76ค่ะ
ครับวงซับนี้ครับ
ค่ะ ฝันว่าจังไหนคะอาจารย์คะ
ครับ ฮะ
ฝันว่าจังไหนคะอาจารย์
มันว่ามันเขาล่องคือกันล่ะ
ฝันว่าไปบายน้ำโขงคือเก่าบ่คะอาจารย์
<laughs> บ่ได้วายต้องคงกันเลย
ค่ะ
ฝัน ก็เลขตัวนี้มันเข่าล่องนะเพราะว่ามันเข่าล่องเดิมมันน่ะนะ
อ๋อค่ะอาจารย์
ซีนี่แหละงวดที่สี่ที่ผมใหายมาทั้งลาวทั้งไทย
ค่ะ
งวดที่สี่ครับมันเข่าล่อง กะมั่นใจครับกะความฝันกะเอามาเสียงเบิ่งฝันว่าจับปลาคอใหญ่ใส่
โอ้
ยาม ก็
จับปากก็ไง
คง สิแม่นครับ
อืม
ก็อยากเรียนก็เรียนตัวผู้วงนั่นละ
ค่ะ
ตัวนั้นก็ ผู้ใดอยากกันนั่นก็ เอาไว้กันทุนแต่ว่าผมก็ลงไปซื้อดอกแต่ว่าผมก็มักแค่67 76แล้วก็57ครับลดลงแต้มหนึ่ง
อืม ค่ะ
พอเลขผมมันส่วนมากจะลดแต้มหนึ่งครับ
ค่ะ
ลดก็ลดไว้ให้ครับ ก็อันนี้เป็นแนวทางนะครับเด้อ
อืม ไม่แต่ว่าอาจารย์ว่ามั่นใจกันสิมั่นใจเนาะอาจารย์เนี่ยแล้วค่ะ
<laughs> มันครับ มันต้องวัดก้อนละ
ค่ะคือจังอันตอน67หั่นเด้ที่อาจารย์ว่ามันอันนั้นก็แม่นอีหลีตัวนั้นน่ะอาจารย์
ครับ ครับงวดว่าหันกับว่ามันครับ
ค่ะ ค่ะ
งวดนี้ยังมันครับ
ค่ะ
ครับแต่ว่าเลขวันนี้ผมว่ามันสิหาบ มันหาบผมก็เลยกันไว้เลย
ค่ะ
ที่ผมปั้นขึ้นมาเนี่ย
โอ้ยสิได้ยินเสียงอาจารย์บ่เนาะเสียงอาจารย์แหบๆอันฝนก็แฮงตกบัดนี้ห้องก็แฮงเป็นสังกะสีบัดนี้สิได้ยินเสียงอาจารย์บ่บัดนี้อาจารย์คะ
ครับ ครับมีคนโต้เขาครับติดๆอยู่
โอ้โอ้ค่ะค่ะ
เออเขาถึงเลขเขาถึงหวยว่างั้นล่ะลงให้เขา
เออ โอ้ยแต่ว่ามื้อนี้เสียงอาจารย์แจ่มใสสดใสเนาะมื้อนี้เนาะ
ครับ
ค่ะค่ะอาจารย์
ไปหาหมอมาไหม
ไปหาหมอติคะ
ครับ
เป็นอีหยังคะคือไปหาหมอ
โอ้โรคประจำตัวนะครับ
โอ้โอ้ค่ะค่ะค่ะอาจารย์
ครับ
อืมจ้าจ้าอาจารย์
เอาครับลองบังเด้อครับอันนี้ผมให้เป็นแนวทางความฝันนิมิต
ค่ะ
เทียบเทวดาส่งเสริมกติถูกขึ้นเก่านั่นแหละ
ค่ะอาจารย์
ผู้ใดอยากมีโชคมีชัยลาวพัฒนามือแรงก็ลองเบิ่ง
ค่ะ
กะขันมีความเชื่อมั่นครับผมกะว่าความเฮ็ดได้ส่ำนี้ล่ะ
อ๋อก็สิว่าเปิ้นเบิ่งแล้วรวยนี่เต็มร้อยเด้ออาจารย์ เชื่อมัน
ครับ100%ครับ
จ้าอาจารย์ค่ะค่ะอาจารย์
ผมก็เชื่อมั่นผมอยู่คือกันแต่ว่าลาวเด้ครับไทยผมวันนี้แต่ว่าลาวเนี่ยมันอยากแม่นอยู่
ค่ะ ค่ะ จ้าได้ค่ะ
เรื่องลาวเนี่ยมันอยากแม่นอยู่
ค่ะ
ลองมาเด้อครับเด้อ
จ้าจ้าขอบคุณ
อันนี้ เป็นแนวทางเด้อครับเด้อความฝันนิมิต
จ้า ค่ะ
ผู้ใดอยากเสี่ยงกะลองเบิ่งผู้ใดบ่อยากเสี่ยงกะเบิ่งไปเพื่อความเพลิดเพลินสนุกสนานไป
ค่ะ ค่ะ
ครับอันนี้ผมให้เป็นแนวทางซื่อๆครับ
ค่ะ จ้า
แต่ว่าความคิดของผมกะ <laughs> คือว่า 100% ครับ
<laughs> เว้าได้คำเดียวว่า100%เนาะอาจารย์
ครับ
ค่ะค่ะ
แค่นั้นแหละครับ
จ้าอาจารย์ขอบคุณอาจารย์โชคดีค่ะเศร้าแล้วเด้ออาจารย์เด้อ
โชคดีครับ ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะแนวทางจากอาจารย์เคยทำได้ค่ะลาวพัฒนานะคะลาวพัฒนา สำหรับงวดที่ผ่านมานี่แนวทางของอาจารย์แล้วเขาตัวกลับเขา89นะคะพี่น้องคะงวดนี้นะคะอาจารย์ก็มาวางแนวทางแล้วก็อาจารย์แล้วก็มั่นใจ มั่นใจนะคะ เต็ม 100% นะคะสำหรับงวดนี้เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะแนวทางของอาจารย์เคยทำได้ค่ะ 767 676 นะคะ แล้วก็มี 2 ตัวก็จะเป็น 67 76 57 06 16 09 78 แล้วก็ 26 นะคะ พี่น้องคะ 676 6776 นะคะ ที่ตัวเน้นวงกลมนะคะพ่อแม่พี่น้องคะอาจารย์เราเน้น เรามั่นใจคู่นี้นะคะพ่อแม่พี่น้องเด้อ เอาจังใดกัน อย่าลืมนะคะแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมนะคะ แล้วก็นำไปพิจารณาเบิ่งนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ ฟังจากน้ำเสียงแล้วอาจารย์เราก็ มั่นใจ นะคะ 100% เต็มพุละพี่น้อง เอาแต่ว่าเฮาก็เบิ่งเป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะถ้าพ่อแม่พี่น้องมักชอบแนวทางของอาจารย์นะคะก็อย่าลืมพี่น้อง สองทุ่มครึ่งมื้อแลงนะคะพ่อแม่พี่น้องคะจัดนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ เอาแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางมื้อนี้จากอาจารย์เคยทำได้นะคะ พี่น้องคะจังใดก็ พิจารณาเบิ่งนะคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องคะแต่ว่าอาจารย์เราก็รู้สึกว่ามั่นใจเต็มร้อยพุ่นละพี่น้องฟังจากน้ำเสียงเนาะพี่น้องเนาะจังใดก็ให้พ่อแม่พี่น้องเฮาพิจารณาเบิ่งล่ะค่ะพ่อแม่พี่น้องคะ เสียงที่พ่อแม่พี่น้องได้ยินอยู่ในขณะนี้นะคะ เป็นเสียงฝนตกนะพี่น้อง ฝนตกตกตั้งเมื่อคืนนี่นะคะ ประมาณช่วงตี 1จนนี่สิเที่ยงแล้วก็ยังบ่เซาคาดว่ามื้อนี้น่าสิหมดมื้อนะคะ เขาพายุเข้าทางอุดรเนี่ย ว่ามันเป็นเดือนแล้วบ่พี่น้อง อันน่าสิเข้าเป็นเดือนแล้วนะคะมีมื้อว่างมื้อวานนี่บ่ตก มื้อวานนี่มีแดดนะคะ แต่ว่ามื้อก่อนนี่กับมื้อนี้ก็ตกนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ อันพ่อแม่พี่น้องรับชมอยู่ทางจังหวัดใดภาคใด ฝนทางบ้านพี่น้องตกคือทางบ้านเบิ่งแล้วรวยบ่คะพี่น้อง อย่าลืมนะคะ อันคอมเมนต์เข้ามาบอกกันเด้อพี่น้องเด้อเป็นจังไดแหน่น้ำท่วมบ่หรือว่าจังใดนะคะพ่อแม่พี่น้องคะทางบ้านที่เบิ่งแล้วรวยอยู่นี่ น้ำบ่ท่วม แต่ว่าฝนตกทุกมื้อนะคะพ่อแม่พี่น้องคะแต่ว่าหม้องอื่น น่าสิท่วมอยู่นะคะ แต่ว่าบ้านเบิ่งแล้วรวยเนี่ยบ่ท่วมนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาก็มีประมาณนี้เนาะค่ะเนาะสำหรับแนวทางมื้อนี้ที่อาจารย์เคยทำได้นำมาฝากค่ะจึงใดก็ให้พ่อแม่พี่น้อง นำไปพิจารณาเบิ่งค่ะ พี่น้องคะ นำไปพิจารณาเบิ่งนะคะ ทางช่องนำเสนอเป็นแนวทางเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮานะคะสำหรับการรับชมรับฟังค่ะขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนโชคโชคมันหมาลำลำรวยๆเฮงๆปังๆนะคะขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีไปนำกันสุขุสุขคนนะคะแล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณสำหรับข้อมูลแนวทางมื้อนี้นะคะขอบบุญขอบคุณแนวทาง จากอาจารย์เคยทำได้ค่ะเอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ